โอเคครับผมก็ตอนนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกมรอบที่2นะครับผมซึ่งตอนนี้เราก็เอาปืน M500 มาเพราะว่าเกมนี้เราจะวัดหัวกันนะครับก็คือแบบ <laughs> พอดีพี่เปรี้ยวเกินดูจากชุดที่พี่ใส่นี้ น่ารักกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับก็ มาเดี๋ยวจะว่าชุดน่ารักไม่พอความโหดมันก็ต้องน่ารักด้วยนะครับ บอกแล้วว่าเม็ดเดียวพอเกมที่แล้วแบบพี่แค่ปล่อยเฉย <laughs> พี่แค่ปล่อยเฉยๆอะน้องเอ้ย ตัวนี้ <laughs> ไก่ชุบ ไก่ชุบ พี่บอกแล้วว่าขอแอคหน่อยละกันอู้แอคไม่ทันนะอู้ป้ายนี้มันขึ้นก่อน เดี๋ยวเราก็อย่าเอาไปเรียนแบบนะครับก็คือตอนนี้นะพี่ แอบเอาโปรมาเล่น <coughs> ไม่มีอะไรนะครับก็พี่แค่ขี้โม้ไปเฉยๆนั่นแหละ บอกเลยว่าตอนนี้แบบพี่โคตรดีดเลยครับพี่ไม่ได้เดินตัวไหนมานะก็ดูละกันนะครับใคร3 คิวอ่ะดู แหมก็ตัวแบกทั้งทีอะครับต้องแบบโหดๆหน่อย มาเกมนี้พี่ว่าพี่เราจะได้กินสักตัว2ตัวนะเกมนี้เราจะเอาลูกซองมายิง ขาโคตรขาวอะ เห็นอย่างนี้แล้วแบบของขึ้นเลยอะน้อง เอ้ยเดี๋ยวโอ้กดวิ่งไม่ไปอ่ะอู้โอเค ต่อให้ก่อนละกัน แหม ขาดพี่ทีมแบบแทบปางตายอ่ะดูสิ ช่วยไม่ได้เลย เมื่อกี้พี่ก็แค่ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับก็คือพี่แบบ กดยิงหัวไม่ไปอ่ะเอ้ยไม่ใช่ยิงหัวดิอุ้ยพูดผิดอุ้ยเผื่อหลุดอะไรมาละ คือพี่เองก็รู้สึกว่าพี่เนี่ยจะ กดวิ่งไม่ปิดนะครับผมไม่ติดนะครับไม่ใช่ไม่ปิด ก็บางคนอาจจะหาว่าพี่นี่ยิงไก่นะครับแหม ทุกคนก็ดูเองแล้วกันนะพี่ไม่ได้ยิงไก่นะทางนู้นก็แรงแดง3คนฮีโร่อีก3คนแล้วก็ไดมอนด์ไอวีอีก1คน ซึ่งก็ไปว่าเกมนี้นี่คือแบบเราแบบโคตรจนเลยของเราไม่มี อะไรมึงต่อยอะไรเจ้าอะไร มาเกมนี้แบบพี่จะมาฟิตปังหลังฟิกเหมือนเดิมแล้วนะครับ เกมนี้แบบพี่จะเล่นของจริงแล้ว มา ไม่หัววะ โอ้โอ้อ้าวโอ้ปืนมาดีกว่า แล้วก็แบบ โอ้คันหู เฮ้ยคันหู <coughs> ก็แบบว่าเกมนี้เราก็แบบ ทำนองว่าแบบเราจะต่อให้นะครับพอดีว่าเราก็สามารถเอาชนะศัตรูเมื่อไหร่ก็ได้น้องๆอาจจะเห็นว่าเกมแรกพี่ไม่ได้ฟุกนะ มาทุกคนก็กดไลค์เรียงถ้าใครยังไม่กดไลค์อ่ะพี่จะยิงหัวไม่โดนนะก็เกมนี้เดี๋ยวพี่จะ เอาแบบนิ่มๆนะเกมนี้ลูกซองมา รอบนี้เรามีของละของเราพร้อม เมื่อกี้เรามีแค่ Desert จังหวะเราก็ไม่มีไอ้วอลเราก็ไม่เหลือด้วย อันนี้ไม่ได้อ้างนะครับพูดเรื่องจริงนะโอ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งไปก่อนละ <laughs> เหมือนมึงรีบอ่ะรีบไปทำไมอ่ะเฮ้ยรีบไปตายเหรอเชื่อพี่ดิแบบ ไปก่อนหัวหน้าเดี๋ยวมันก็ตายอ่ะ ใช่ปะไปก่อนหัวหน้าเดี๋ยวก็ตายต้องให้หัวหน้าฝูงนำทางถึงจะเป็นสิริมงคล ปุ๊บ เกมนี้ผมไม่ได้เล่นอีกแล้ว <laughs> ไม่ไหวเลย <laughs> มันจะนั่งนานเกินไปละถ้าเป็นพี่นะครับ แหมพี่วิ่งไล่หวดยับหมดแล้วป่านนี้พวกนี้คงไม่ได้เกิดหรอกครับก็ เกมนี้ถ้าเราแพ้ก็ของก็ค่อนข้างจะจนมากเลยนะ <laughs> เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอรอดูไว้นะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยอุ้ย เล่นพี่เลนอีก <laughs> ทำไมมันไม่ทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกวะ หลายคนบอกว่าอยากเห็นพี่เล่น SKS นะครับก็ตอนนี้เนี่ย พี่ได้ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ขอนะกดไลค์ยัง ถ้าคุณไม่กดไลค์เนี่ย คุณอาจจะเล่นกากนะครับ เพราะว่า พี่เนี่ยเป็น GM พี่สามารถทำให้ทุกคนเนี่ย ยิงไม่โดนหัวทั้งชีวิตก็ยังได้ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับก็กดไลค์แล้วกัน มาอ๋อนั่นเริ่มจะขี้โม้แล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวเกมนี้เดี๋ยวเรารีบเล่นเลยดีกว่า โอ้โหผมไม่ได้เล่นอีกแล้วอ่ะ โอ้โหไม่เอ้ย แม่งกูไม่น่าโชว์แอคหัวตอนแรกเลยอ่ะดูดิทุกคนผมตายอีกแล้วอ่ะคือพี่ไม่น่าเอาสเต็ปขั้นสุดยอดมาใช้ยิงหัวต้นเกม ก็แบบนี้แหละครับเดินไปไหนก็มีคนอยากยิงอ่ะ เฮ้ย นี่มันมิติใหม่นี่หว่า ก็นี่เราจะแพ้อีกเกมเหรอวะเกมที่แล้วก็แพ้ เมื่อกี้มันทำท่าอะไรนะ เมื่อกี้มันทำท่าอะไรวะเฮ้ยไอหัวคาโบกิ มันทำท่าอะไรวะหัวคาโบกิ เมื่อกี้คาโบกิมันทำท่ายังไงนะ โอเคครับผมก็ตอนนี้นะครับเราก็อยู่หน้าเว็บเพโซนนะครับเขาไม่ได้จ่ายนะฮะเพราะว่าเว็บนี้พี่ก็ใช้ประจำอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม อันดับแรกนะครับให้เรานะครับใครที่อยากจะใช้บริการเว็บนี้นะก็ให้เราเข้ามาที่เข้าสู่ระบบนะครับใครที่แบบไม่อยากยุ่งยากเกี่ยวกับสมัครอีเมลเนี่ยให้เรากดที่ล็อกอินด้วย Facebook นะครับเราจะไปเติมเงินกันนะครับผมเนี่ยให้กดมาที่เติมเงินเลยเลือกที่ True Wallet ครับทีนี้นะครับก็ให้เรานะครับโอนไปยังเบอร์ wallet นี้นะครับเนี่ยเบอร์064นะครับเราก็โอนไปนะครับ นี่นะครับมันก็จะเขียนว่าทำรายการรอสักครู่นะครับนี่นะตอนนี้พอยพี่ก็เข้ามาแล้วผมนะ100ช่วงนี้ผมอยากสุ่มของรางวัลนี่ไงทีนี้นะครับผมก็มาที่สุ่ม Free Fire อัตโนมัติอันนี้ก็ให้กรอก ID ผู้เล่นนะครับเดี๋ยวผมจะกรอก ID ผมนะเนี่ยทีนี้นะครับให้เรานะครับเริ่มการสุ่มเลยดีกว่าเรามาดูว่าวันนี้ผมจะมีโชคหรือเปล่านะ มาฮะรอบแรกครับผม เฮ้ย เราได้มา50เครดิตเราได้ตังค์ฟรีมา50 บาทเลยเนี่ย มาฮะท่านผู้ชมรอบต่อไป ขอเว้ย ไอ้เหี้ยกูว่าเว็บแม่งบั๊กว่ะ <laughs> มันบั๊กหรือเปล่าวะเฮ้ยมันได้มาฟรีนะเนี่ย อ้าว ระบบกำลังทำงาน ผมว่าแล้วแม่งเว็บแม่งบั๊กไอ้เหี้ยจบแล้วเว็บบั๊กที่ผมได้ตังค์ฟรี100โอกาสแบบนี้แม่งมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆเลยนะเว้ย อ่ะหมุนหมุนโอเคผมว่าเว็บบั๊กอ่ะ เฮ้ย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  เอาไอ้เหี้ยมันหมุนปุ๊บแม่งได้ของดีเลยไอ้เหี้ยเกินไป 1,052 เพชรเอาอีกรอบดิ อ่ะมันหมุนอีกละหมุนอีกละของดีต้องมาของดีต้องมาแม่งแบบไอ้เหี้ยโคตรดี <laughs> เว็บบั๊ก เฮ้ย โอ้โห เกินไป ผมขอสุ่มลองอีกรอบหนึ่งนะมาดูว่าแบบมันจะเกลือหรือเปล่า เชลเวบ โอเคผมว่ามันน่าจะหยุดบั๊กแล้วครับผมโอเคเราไม่ได้รางวัลยังคือผมยังไม่ขาดทุนเลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะเติมเงินเลยดีกว่านะครับนี่นะครับคือตอนนี้นะฮะมันให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเติมค่ายไหนนะกรอกอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทีนี้ก็กดยืนยันทำรายการนะครับ นี่เลยนะครับมันก็จะเห็นว่าระบบกำลังทำรายการนะเราก็รอมันนะครับผมเฮ้ยทุกคนก็ดูนี่นะคือตอนนี้เพชรผมมี 5,400K คือรวมเพชรเก่าผมมีประมาณ 3,000 2,000 นี่แหละแหม ผมก็ไม่ค่อยชอบคนที่ขี้แอคเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะผมนะ กูดันไม่ชอบตัวเองทั้งนั้นเกมนี้ผมจะ save ตัวเองนะครับผมจะเล่นให้ได้ ทีมมันก็ไม่เข้าเลยเกมนี้แบบทีมโคตรโง่เลย ดูดิถ้าไม่มีใครดันก็ ดันดิดันดิ ขยับแค่คนตูดยังยากเลยอ่ะดูดิมีแต่คนอยากยิง มาดิอย่าให้กูได้เล่นอุ้ยขอโทษนะครับคำหยาบ เฮ้ยมันอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ เอา ตอนนี้ก็ฝากความหวังไว้กับพวกเองแล้วกันข้อหาที่เองเนี่ยอันนี้ที่พี่แบบตายไม่ใช่เลยนะครับเหมือนเป็นการลงโทษทีมนะครับก็คือแบบ ให้ทีมสั่งนึกละกันว่าแบบถ้าทีมไม่มีพี่เนี่ยจะเล่นยากแค่ไหนนะครับดู <laughs> นี่เป็นการลงโทษของทีมนะครับ ดู นี่ไงเล่นยากไหมอ่ะ เป็นไงทีมแพ้แค่พี่ลงโทษแค่เนี้ยโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้เกมนี้เราแบบ ไม่มีแต่แพ้กับแพ้อะดูสิทุกคนโอ้โห ดาวผมไม่ลดว่ะ ดีนะที่พี่แบบเป็น GM น่ะพี่ทำให้ดาวไม่ลดได้
みんなどっか行っちゃったよ。手のなんちゃったつまんないね。傷つく雪の中で。